สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับหลายท่านคงเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไม้กวาดดอกหญ้าเมื่อเราได้ใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะมีการหลุดออกจากจุดที่เขาเย็บนะครับยิ่งเป็น แบบที่เป็นพลาสติกที่เขาแค่เย็บ ติดเอาไว้เนี่ยมันก็จะหลุดง่ายนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยมันหลุดนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ครับผมใช้กาวร้อนนะครับผมง่ายๆเลย เราก็จะนำมาหยอดนะครับตรงจุดที่เขาเย็บเอาไว้นะครับผม เมื่อได้มาแล้วนะครับผมเราก็หยอดไปเลยนะครับตามจุดนะครับ ตัวกาวร้อนเนี่ยมันจะซึมเข้าไปเพื่อ ยึดติด ตัวก้านดอกหญ้าเนี่ยนะครับผมให้ติดแน่นกัน แล้วก็ทำให้ไม่หลุดนะครับผม เราหยอดไป ทุกจุดเลย แล้วเราก็พลิกอีกด้านด้วยนะครับผมก็มาหยอดอีก หยอดไปให้ชุ่มเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับผม เราก็สามารถป้องกันไม้กวาดดอกหญ้าหลุดได้แล้วนะครับผมมันจะยึดติดแน่นมากเลย นะครับก็แก้ไขง่ายๆด้วยกาวร้อนนะครับผมเพื่อนท่านใดที่มักจะเจอปัญหาบ่อยๆก็ลองนำวิธีการแบบนี้ไปใช้งานได้นะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ